เอามือออกตัวนี้ปุ๊บ
ทำอะไรทำอะไร
แป๊บนึงนะเอาให้ตลอดไหนนะ
ยิ่งเป็นยิ่งเด่น
ลองเปิดดูซิลองเปิดดูซิ
เอาอย่างนี้ทุกสำนักเลยส่งมาให้หนูลงหมวยตูก่อน
เธอก็ถ่ายลงในไอจีแล้วเธอก็เริ่มเลยแม่ เป็นไงบ้างวันนี้มาให้กำลังใจกับ
จะบอกว่า
ไม่เธอมือออกยิ้มมันไม่เห็น
หนูมีเมนมาเลยมีสิว อ่ะต่อ
เออ
จริงๆแบบว่า ชื่นชมเอาตัวน้องๆนางแบบก่อนเพราะเราเป็นนางแบบ ชื่นชมทุกคนมากคือมั่นใจแล้วแบบ โคตรยกนิ้วให้เลยอ่ะ คือมั่นใจแล้วแบบว่า present ชุดออกมาได้ด้วยความแบบ inner จริง ๆ ของตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยเออก็ปรบมือให้ค่ะ แล้วก็พอมาเรื่องของตัวดีไซเนอร์ โอเค บางคนอาจจะผิดจุดจากที่โจทย์ของตัวเองหรือว่าแต่บางคนก็คือทำได้แบบเฮ้ยส่วนคนที่ผิดโจทย์อะตีโจทย์ไปอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แย่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ พอได้มาดูเกี่ยวกับ plus size ก็รู้สึกแบบว้าวเลยเพราะนี่เป็นครั้งแรกเลยที่มางานแบบว่า plus size
พอเราได้เห็นรู้สึกไงอะไรใหม่ๆมันก็สามารถใส่ได้ในชีวิตจริง
ใช่แล้วเราจะบอกว่าทุกชุดที่เขาออกแบบมา บางชุดไปงานได้เลย บางชุดสามารถใช้แบบว่าเป็นคอนเทนต์หรือชีวิตจริงได้เลย ก็ว้าวค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าผ้าแต่ละพื้นเมืองแต่ละจังหวัดจะสามารถดีไซน์ออกมาได้ขนาดนี้ เพราะถ้าเป็นเราอ่ะ บางคนอายุแบบ มีน้องคนหนึ่งยังเป็นมัธยมอยู่เลยอ่ะ
เป็นดีไซเนอร์เนาะ
แล้วรู้จักว่าผ้านี้ชื่ออะไรทำอะไรอย่างเงี้ย ผมมือนะโอ้เก่งเก่ง
เมื่อกี้บอกว่าเห็นแล้วยังอยากจะใส่บ้าง
ใช่ใช่ มีบางตัวเราก็นั่งคุยกันสามคนว่า
เอาขยับมาให้ดูนี่เหรอ
นี่ อยู่อย่างนี้แล้วก็ ตัวนี้ต้องได้ คนนี้ต้องได้แน่ คนนั้นต้องอย่างนี้เฮ้ยคนนี้เดินดี คนนี้ตอบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะเปิดตัวเมื่อไหร่
เปลี่ยนเรื่องเลย พีคเลยมันฉีกเลยวงการเราอ่ะ
ฮะ
เออ
แฟนเรื่องแฟน
มีแฟนแล้ว
ฮะ
เออ
แล้วตอนนี้มีไหมครับ
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
ตอนนี้มันยังไง ตอนนี้มันยังไง
ฮะ
มันงงอะไร
งงอะไร
อะไรนะ
โอ้ย
กินหมูตึงเหรอ
หมูตึงหมูตึงเหรอ
กินหมูกระทะเยอะเหรอ กินหมูดิบเยอะเหรอหมูดิบ
หมูดับ
ไม่หลายคนชมว่าเราสวยขึ้น
อ๋อขอบคุณค่ะ
อ๋อ
คำถามของงานบันเทิง
ค่ะ
ใช่ไหมมีแฟนใช่ไหมสวย
ฮะ
ได้เรื่องไหม
ฮะ
เรียกคนถามบอกว่าจีน่าตอบ
เขาบอกว่าอะไรนะ
ตอบได้แล้ว
ตอบได้แล้ว ตอบเรื่องอะไร
เรื่องแฟน
มีแฟนไหมคะ
ก็คิดกันเอาเอง
ไม่คิดถูกไหมอ่ะ
ไปดูดีๆนะ ในคลิปนี่มีหลายคนมาก
บ้า
อ่า
พูดเอง
จริงปะเนี่ย
อ่ะลองไปซูมดู บางคนก็ไม่ใช่คนเดิมบางคนก็เป็นอีกคนหนึ่ง
เออ
แต่คนนั้นคนเดิมเลยบอใบไม้
ฮะ
แป๊บนึงใครว่างช่วยรวบผมให้มันตึงๆได้ไหม คือถ้าผมมันจะบังหูไหมคะ
เออ
เอางี้
เออ
เดี๋ยวถ้ามัน เดี๋ยวจะพามายืนตรงนี้เลย
เอาแล้วทำไมควงกันไปทำบุญบ่อยๆจ๊ะ
เออ
ทำบุญตอนไหน
ทำบุญใส่ชุดไทย
ทำบุญ
ใส่ชุดไทย
นั่นเพื่อนไปซูมดูคนละคน
โอเคนั้นเพื่อน
นะคนนั้นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันแต่มัธยม
อ๋อ
โอเคตัดหนึ่งช้อย
อ่ะแล้วคนที่กินเยลลี่ด้วยกันล่ะครับในคลิป
เหมือนขับว่า
แล้วก็คนเป็นคนที่หน้าเหมือนกันเลย
ฮะ
แล้วก็เรียกตัวเองด้วย
อุ้ย
แก้อะไรนะ
คลิปกินเยลลี่
เยลลี่
บอกชื่อยี่ห้อเยลลี่ด้วยไหม
เยลลี่ยังไม่เข้า
อ๋อโอเค
เยลลี่เยลลี่เอาคลิปเยลลี่ใช่ไหม
ยังไงคะ
ให้ตอบว่าอะไร
ใช่ไหม
อยากตอบว่าอะไรตอบได้เลยจ้า
ให้แต่ว่าคนนั้นกำลังคุยกันอยู่หรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ก็
เออ
อ่ะเป็นยังไงบ้างตอนนี้สถานการณ์หัวใจเราเป็นยังไงบ้างมัน
เออ
ไม่จำที่บอกได้ไหมว่า
fulfill ไหม
ว่า
เด็กคนตอนที่เราไปโปรโมทละครซีรีส์
อ่า
อ๋อ
แป๊บนึง
อะไรวะ
จีน่า สามารถพูดออกมาเป็นเสียงได้
พอดีหนูอะเส้นเสียงอักเสบได้เนี่ย
น้ำจิบน้ำ
เล ย เลยตอนนี้
เป็นเยอะอยู่นะจีน่า
เนี่ยเพิ่งหายเพิ่งหาย
เอออ่ะก็คือ
เดี๋ยวฉันไปถามก้าวอีกนะ อย่ามาตรงใจ
ยาม
เพราะวันนั้นยังมีแฟนอยู่ที่ก้าวบอกว่ามีคนมานู่นนี่นั่น
เออ
เอาพูดตรงๆหนูอ่ะก็ไม่ใช่คนขี้เลวขี้เหร่
อ่าถูก
ก็บอกว่าสวยไง
ก็ถูก
ไม่มีใครเถียงเลยนะว่า
ก็ถูก
มันจะ มีคนที่แบบว่าถูกอกถูกใจอยู่ข้างกายมันก็เป็นเรื่องปกติ
เออ
พี่ยังมีกันเลยที่หนูเห็นตาม
ยังค่
โอ้
ผับตามบาร์
ะ
ชอบคุยกับคนแปลกหน้า
ตอนไหนนะ
แป๊บนึงจีน่าแป๊บนึงก่อน
ไม่มีค่ะนั้นโพสค่ะ
ถ้าเราไม่มีพิรุธน่ะเราตอบธรรมดาก็ได้
เออไม่ต้องโมโห
อันนี้ เราเล่นใหญ่
ไม่ต้องโมโห
จนพี่ตกใจว่ามันต้องมีอะไรแน่
อังนาที่เราเจอกันร้านข้าววันนั้นน่ะ
เออ
อะไรเข้าอีกเหรอ
พี่ยังเอาผู้ชายพี่หันหลังเลยถูกปะหนูยังทำเป็นมองไม่เห็นเลยนี่หนูยังไม่ถามเลยว่าคนนั้นคือใคร
แล้ววันนั้นที่เห็นในที่กินเจนนี่ด้วยกันคือเขาเป็นใคร
เด็กโฮสจ้างเด็กโฮสมากินข้าวด้วย
ว้า ว ว้าว นะหมอ จีน่า
อ่ะเคลียร์ประเด็นนี้ก่อนอ่ะ คำถามมันชี้นำแล้วเด็กโค้ชยังไง
เราเล่นเราเล่นเราเล่นไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีหนูไม่ยุ่ง
ไม่มี
ไม่ได้มีเวลาไปชิมลางทางฝั่งนั้น
แต่ว่าคนนี้เราไปพบรักที่กองถ่ายไหม
แต่จริงเพราะ เขาไปรับที่กองถ่ายก้าวบอก
ก็ใช่ไง
แป๊บนึงนะก้าวมาสัมภาษณ์ตอนไหนเนี่ย
เก้าโมง
ก็เนี่ยถ้าเราไม่ตอบวันนี้เดี๋ยวเจอก้าวจะถามเจนนี่อีกเพราะวันนั้นก้าวเป็นคนดึงเธอเข้ามาในวง
ก็ลองดูสิก้าว
เออ
อะไรจริงตอนนี้ที่ถามในสถานการณ์หัวใจเราเป็นยังไงบ้าง
หนูก็ happy ถึงแม้วันนี้จะมีสิว หนูก็ happy ไม่ว่าอะไรหนูก็ happy หนูตื่นมาหนูก็
เออ
happy
เออ
ก่อนนอนหนูก็ happy จะกินข้าวหนูก็
เออ
happy จะทำอะไรหนูก็ happy แม้แต่ขี้หนูยัง happy เลยพี่
เออ
จริงนะเป็นเพราะว่าที่หนูอยากพูดเรื่องความรักเป็นเพราะหมอดูทักปะ
ใช่
เอางี้นะไม่ใช่หมอดูทัก
ใช่ครับ
ผู้จัดการทัก
เออ
คือทำไมถึงไม่กล้าเปิดเผยเพราะอะไร
ทักว่า
ชีแอบไปดูมา
เอาว่า
แล้วชีก็มากระซิบว่า จะอะไรก็แล้วแต่ อย่าพูดออกมาได้ไหม
เอ้ย
เพราะอะไรมันต้องเก็บไปหรือว่าจะมีงานคู่หรืออะไร
ไม่มีเกี่ยวอะไรกับอะไรเลยแต่เพียงแค่ว่าชีก็กลัวว่าอะไรมันจะไม่ลงหรอกลงรอยตามที่
อ๋อ
พี่ๆหมอเขาได้พูดไว้
อ่ะไม่งั้นพี่ถามจีน่ากันถ้าเราจะต้องมี คนคุยหรือมีแฟนใหม่เนี้ยเราจะต้องละเอียดพอแค่ไหน
แต่ว่า น่ะเห็นไหม
ละเอียด
ถ้าจะต้องมี
อ่าใช่ย้ำตัวเองด้วย
ไม่ จริงๆหนูไม่ได้คิดอะไรเยอะแล้วคือมัน33แล้วเนอะแต่ว่า <laughs> มัน33แล้ว
ไม่มีใครถามเรื่องอายุด้วย
มันไม่ได้คิดเยอะว่าแบบมันจะต้องเป็นตามที่เราเคยสัมภาษณ์กันไว้เมื่อ 2-3 ปีก่อนว่าแบบ1 2 3 4 5
อากำแพงของเรา
แต่ว่าไอ้กำแพงนั้นถามว่ายังอยู่ไหมก็ยังอยู่นิดนึงแต่เราก็ต้องดูแหละว่าจริงๆเราใช้ชีวิตแบบนี้แล้วคนนี้สามารถใช้ชีวิตกับเราไปได้ไหมถ้ามันได้แล้วมัน support หนูแบบไม่คือบางคนเข้ามาในชีวิตหนูก่อนหน้านี้ ทำไม content ไปกินข้าวแล้วไปเที่ยวกันไปนู่นไปนี่ ก็อันนี้งานเราอ่ะ
อ่า
อันและอันนี้มันก็คือสิ่งที่เราต้องการ ก็เคยมีบางคนนะที่แบบว่าถ้าเป็นแฟนกันแล้วลบ content ทั้งหมดใน IG และ TikTok ทิ้งได้ไหม
อืมเดียว
คือเขาเหมือนอายเพราะหนูตลก
อ๋อ
อ่ะฮะแต่เราสวยมากนะ
แล้วหนูก็เลยอ๋อ งั้นไม่น่ารอดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
พี่ พี่จะถามจีน่าว่าถ้าจะต้องเปิดตัวว่าเป็นแฟนทีเราจะต้องมีความพร้อมหรือว่าจะต้องขนาดไหน
เอาพูดตรงๆนะหนูอะใช้ชีวิตปกติเลยใครเจอจะเห็นเลยว่า มันหอม
อะไรวะ อะไรวะ
มันหอมกลุ่น
อ๋อหอมกรุ่น
ใครเจออะ เห็นอยู่แล้ว
ก็เห็นอ๋อ
ใช่อันนี้ปกติเลยแต่ว่าเพียงแค่ว่าถ้าสมมติว่าหนูอยากจะมาแบบว่าคนนี้อะไรเงี้ยหนูขอแบบว่าชัวร์ๆอีกสักหน่อยแล้วกันเพราะว่า ขี้เกียจมานั่งแบบพี่วันนั้นที่สัมภาษณ์อะ
อ๋อ
เลิกไปแล้วนะ
เออ
get feel ปั๊บเอาจริงอ่ะพี่เรามาอยู่ตรงเนี้ยพี่ก็จะรู้สึกแบบ
อ่ะจริงๆ เราไม่โสดเท่าเธอไง
ต้องมาพูดละ อย่ามาหนูเห็น
เห็นอีกแล้ว
วันนั้นที่ร้านข้าวอ่ะ
กินรถ ไม่เคยไปกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว ก็คือแสดงว่าหลังจากนี้ไปคือพร้อมเราก็จะเปิดตัว
นะ
บอกเลยบอกพร้อมแหวนเลย
โอ้
แต่ว่าเราสวยขึ้นเพราะเรามีคนคุย
ขนาดมีสิวอะ
เออยังสวยเลย
ยังสวยเลย
เออ
ถ่ายรูปไหม
อ่ะ
มีสัมภาษณ์อะไรอีกไหมคะ
อ่ะถ่ายรูปดีกว่าถ่ายรูป
หมดแล้ว
อีกหน่อยไหม
สามารถเดอะเฟซอยากรู้
ตามรอ
The Face
เออเป็นยังไงบ้างอ่ะ
เออ อ่ะในฐานะเราเป็นศิษย์เก่า
เราโตมาจาก The Face เรา เคยเป็นทั้งผู้เข้าแข่งขัน และก็เคยเป็น mentor เราก็ดูตามเนื้อผ้าแล้วก็แบบว่า ส่วนมากอะเราจะดูแคมเปญซะมากกว่า เพราะว่าหุยถ้าเป็นฉันเนี่ยฉันจะทำยังไงนะ เป็นงี
อ่ะถามตรงๆ2
้
EP แล้วอ่อมไหม
หนูว่าเดี๋ยวมันจะไล่ตามระดับ
เออ
เดี๋ยวมันจะไล่ตามระดับ
เพิ่ม
เดี๋ยวมันจะไล่ตามระดับ
อ๋อ
เพราะว่าอันเนี้ยเหมือนเขาเปิดตัวมาก่อน เด็กก็อาจจะยังไม่ได้มีแบบว่าฝีมือ
ถึงไม้ละมือเออ
ฝีปากอะไรเอาเขาเรียกว่าอะไรอะฝี เอาปะทะคารมหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวมันจะคลายกันออกมาเอง เดี๋ยวจะเผ็ดร้อนกันเอง
แต่ถ้าเราไปสมัครตอนซีซั่นเนี้ยเราคิดว่าเราทำได้มาแคมเปญแล้วแต่แคมเปญ3 EP ที่ผ่าน
ชนะอีก
ฟังนะ
เออเจ้าแม่
จ้า
The Winner
เออ ไม่กลัวใครเลยถ้าจีน่าลงสมัครซีซั่นนี้คือ winner อย่างเดียวเท่านั้น
ก็ ซีซั่นที่แล้วที่ไปประกวดก็พูดบอกว่า
เออ
ก็ตั้งแต่ที่รู้ว่าจีน่ามาสมัครอีกรอบหนึ่งเขาก็กลัวหมดแล้ว
โอ้
สมแล้วเป็นคนไทยเขาร้องเพลงชอบมากจริงๆ
แล้วจะมีไปร่วมแจมอะไรปะ
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่ติดต่อมา
ไม่
แป๊บนึงอยู่ดีก็ดึงดราม่า
เอ้ยหรือว่าอุบไว้อีกแล้วอุบไว้
ไม่อุบ
ไม่ถูก
อ๋อโอเคเขาไม่ติดต่อเราเนาะ
โอ้โห
เขาไม่ได้ติดต่อ
เออแต่อยากไปไหมอยากไปไหมแบบเป็นในฐานะรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพี่เต้เรียกเราก็ไป
เออ
เราก็ไปถ้าผู้ใหญ่เรียกเราก็ไป เพราะว่าเราก็โตมากับรายการเขา อย่างตอนวันออดิชั่นเขาแบบว่ามาขอความช่วยเหลือเราก็ไป
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จีน่าเดี๋ยวจีน่ารีบกลับพี่ฝากแกะเทปหน่อยพี่มู